กลับมาอยู่กับผมแมทธิวที่ช่อง แปด มวยไทยซูเปอร์แชมป์ครับ พร้อมที่จะลุยกันต่อฮะกับ สี่ คู่ที่เหลือในค่ำคืนนี้ครับ แต่บอกว่า สาม คู่แรกที่ผ่านไปแล้วโอ้สนุกทุกคู่จริง ๆ นะครับ ผมเชื่อว่า สี่ คู่ที่เหลือต้องจัดเต็มกว่านั้นอย่างแน่นอนครับแล้วอย่าลืมติดตามนะฮะคู่ หก และคู่ เจ็ด ครับ เป็นการชิงที่ สาม และชิงชนะเลิศนะฮะของคู่ Four Man Tournament ในพิกัดน้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม by ไทยวัสดุในค่ำคืนนี้สำหรับคู่สี่วันนี้ครับเราไปพบกับนักมวยทั้งคู่กันได้เลย Ladies and gentlemen, fight number four this evening at sixty-five kilograms between England and Thailand. Let's meet the fighters. Our first here is from the blue corner. He is twenty-five years of age, stands one hundred seventy centimeters tall, with a fight record of thirty-eight fights, twenty-eight wins, fighting out of F A Group Gym from England. Please give it up for Liam Griffin. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีจากระนองประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หกสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบสาม และเสมอ สอง ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรอดิศักดิ์ทำเสือมวยไทย from Thailand. และกรรมการของคู่นี้คุณสิริชัยอิเนีย
กลับมาชมความมันกันต่อนะครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สี่ครับพิกัดน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัม เพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยพบกับนักมวยจากเมืองผู้ดีประเทศอังกฤษเลียมกริฟฟิน
อ่ะถ้าชื่อเพชรอดิศักดิ์ลูกถ้ำเสือนี่อาจจะไม่คุ้นนะครับ ถ้าบอกว่ารักสมหมายสอสมหมายและใช่แล้วครับคนเดียวกันครับวัยยี่สิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จากจังหวัดระนองครับรายนี้ มาสังเวียนช่องแปดนี่แหม่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ ถูกโฉลกเหลือเกินครับกับมวยสามยก เดี๋ยวติดตามครับวันนี้เจอกับลูกศิษย์พี่เลียมพี่ต๋องครับจาก เอฟ เอ กรุ๊ปครับ
ถือว่าจะเป็นจอมมวยโซเชียลอีกคนหนึ่งนะครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์นะครับ หรือว่ารักสมหมายเดิมนะครับ วันนี้เจอกับนักมวยจากเมืองผู้ดีครับประเทศอังกฤษเลียมกริฟฟินครับ วัยเบญจเพส ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับเป็นแชมป์มวยไทยของประเทศอังกฤษมาแล้วด้วยครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย เอฟ เอ Group เลยครับหลังวิกหมอชิด
อ่ะติดตามครับ เสียเรียมมาเองครับส่วนเสียตองนั้นอยู่หน้าจอช่องแปดครับลุ้นลูกทีม อืมบนเรือนร่างอักขระนี่เต็มเลยครับท่อนแขนหัวไหล่ อ่าครับแข็งแรงอยู่แล้วครับ เอฟ เอ Group แต่ว่าเดี๋ยวดูอาวุธครับ หน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียดจอมเซฟ super save อีกคนหนึ่งครับ จอมพุ่งเอาครับเดี๋ยวดูครับสั้นกว่าหน่อยครับทางด้านของเรียม เพชรอดิศักดิ์นั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับ แม่แชมเปี้ยนหมาดๆครับเจ้าเคนครับขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์หรือว่ารักสมหมายครับ นี่นักมวยที่มีระเบียบวินัยอีกคนหนึ่งครับเจ้าเคนขึ้นถอดมงคลให้กับเพชรอดิศักดิ์นะครับลูก ทางด้าน ทำเสือมวยไทยครับ สีเสื้อใหม่ นะครับเสียเรียมมาแล้วนะครับ คนที่ตั้งใจทำมวยอีกคนหนึ่งครับ ดังๆก็มีเพชรบุญชูมีโยธินแล้วครับล่าสุดอ่ะไปบนเวทีครับ เก้านาทีจะเกิดอะไรขึ้นครับ King of Fighting Sport ครับทางช่องแปดเดินชนเลยครับ
มาดูครับลีลาจอมมวยโซเชียลครับเพชรอดิศักดิ์ แต่ต้องเดินเปิดเกมนะครับ
เอาละครับซ้ายด้วยซ้ายด้วยนะครับทางด้านของเรียม
มาที่นี่ พยายามจะชวนบูแล้วครับทางด้านของ เลียมกริฟฟินครับ ทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ก็อาศัยช่วงยาวๆครับถีบกันไว้ แม่ถ้าถึงตัวเมื่อไหร่นี่น่ากลัวครับเลียม
อ่าครับเหมือนจะรู้นะครับทีมงาน เอฟ เอ Group รู้ดีแล้วครับว่า เพชรอดิศักดิ์นั้นโดนแล้วมีอาการหรือเปล่าสะดุ้งไม้ชวนทะเลาะเลยครับต้นขาครับ สับไปทีหนึ่ง ดิสเบรกเอาไว้ครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ โอ้ยก้าวแล้วเสียบก้าวแล้วแทงครับอาครับ
ถูกคู่นะครับคู่นี้ครับ เป็นมวยพันดุพันดุกันทั้งคู่
อ้าว ต้นขาอีกแล้วคุณมารุต เป้าหมายคือต้นขากับลำตัวครับ เจาะไปเคาะไป เรียมเจาะไปเคาะไปอ้าวโดนแข้งของเพชรอดิศักดิ์ครับ แม่ชื่อใหม่
ค่อยๆล็อกค่อยๆเล็มครับ
ชื่อใหม่นี่อาจจะไม่เข้าร่องปากผู้บรรยายนะครับ เพชรอดิศักดิ์ทำเสือมวยไทยครับ หลังพิงเชือกเรียมเจาะขาไปเรื่อย
ขวาโต้สวยครับลูกนี้ แม่ยังเข้าไม่ถึงตัวครับทางด้านของเลียมกริฟฟิน
อ่าเพราะฉะนั้นกะโอ้ยเคาะใส่โครงดังตุ๊บเลยครับ
อย่าทำล้อเล่นนะครับเพชรอดิศักดิ์ มวยสามยกนี้ไม่เข้าใครออกใครครับวัดกันที่อาวุธครับ จิ้มลำตัวคืน
อ
โอ้โหแทืงเต็มยอดอกครับลูกนี้
ม กระเด็นกระดอนครับเจอเข่าแหลมๆของเพชรอดิศักดิ์เข้าไป
หน้าท้องนี่เป็นสีแดงระเรื่อแล้วครับเลียมกริฟฟิน
อ่าครับอาศัยร่างกายเดินชนเข้าไปนะครับ มวยไทยนี่ต้องเตะให้เจ็บครับเตะไม่เจ็บนี่ไม่ได้ครับ หวดแล้วหวดให้หนักเลยครับเปาะแปะเปาะแปะแสบแสบคันคันแม่กรรมการต้องเตือนเลยครับนี่ครับ นับในใจนะครับหลังพิงเชือกนี่ไม่ได้ครับสังเวียนนี้ เวทีของการต่อสู้นะครับ
โอ้โหดูกับป้ายหน้าตีเลยครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ ไล่แขนลูกสู้กัน
อ่า
โอ้โหพยายามเสียบสวนเลยครับโอ้โหเจอหมัดของเลียมกริฟฟินเข้าไป
อืมอ่าครับ นี่ครับสับต้นขา ฮุกกระโดงคางครับ
เพลงเข่าเริ่มมาแล้วครับเพชรอดิศักดิ์
เอาละครับ เอาครับเข่ากับขาแข้งครับ หมัดมาเสริม ผ่านยกแรก
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับมวยคู่ที่สี่นะครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยกับเลียมกริฟฟินครับ ก็พอเจ็บๆคันๆแล้วครับอาวุธของแต่ละคนนะครับในยกแรกที่ผ่านมา ระบบหายใจยังดีทั้งคู่ครับไปดูภาพช้ากันเลย แหมลูกนี้ครับเสียบไม่ถึงครับ ฝันศอกก็ยังไม่โดน
แข้งสวยครับลูกนี้เพชรอดิศักดิ์ ไม่สนนะครับทางด้านของเรียมเคาะชายโครงครับแม่ <laughs> สะดุ้งเหมือนกันครับ โดนสับต้นขา อ้าวครับนี่ฮุกซ้ายก็เต็มเต็มกรามเลยนะครับโดนแล้วสะดุ้งเหมือนกัน
ลูกนี้ครับ แทงเต็มลิ้นปี่เลยครับกระเด็นออกไป สวยนะครับเข่าลูกนี้ของเพชรอดิศักดิ์ เอามันกันต่อครับทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับบรรยากาศสดๆทางช่องแปดเดินหน้าต่อไปครับนี่คือเกมการต่อสู้ล้วนๆไม่มีสารเจือปนอย่างอื่นเอาโดนจิ้มสะดุ้งเหมือนกันครับเรียม ลุยแล้วไม่ถอยแล้วครับเพชรอดิศักดิ์ ถอยแล้วได้ใจครับ ตั้งหน้าตั้งตาเสียบเข่าหน้าอย่าเชิดนะครับ เรียมนั้นตักดักฮุกอยู่นะครับ
โอ้โหดักเข่าสวยจริงๆครับเพชรอดิศักดิ์ครับเดินเข้ามาก็โดนเข่าของทางด้านเพชรอดิศักดิ์ตลอดครับเลียมกริฟฟินมาตีแล้วโอ้โหนะครับตีมันตีสะบัดต้องแบบนี้ครับ
นะครับตีเจ็บก็ปล่อยให้ตีนะครับ แม่พอโดนโดนเตือนนี่ชื่นเลยครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ ขวาคอแล้ว พันเป็นเถาตำลึงแล้วครับรูดมาตีได้ไหม อืมพยายามจะยัดไส้ครับคุณมารุต
แม่พยายามตีคืนเหมือนกันนะครับทางด้านของเลียมกริฟฟินครับ แต่ดูเหมือนว่าเข่าของเพชรอดิศักดิ์นี่จะแหลมกว่าครับโอ้โห
อุ้ยอาโดนหมัดนะครับ แทงขวาโดนหมัดซ้าย แลกกันเลยครับ วัดเลย
ดันไป ตีเข้าไป แหมเจอทั้งหมัดเจอทั้งศอกครับป้ายหน้าตีได้ไหมตีเข้าไป จับเข็นเข้าเชือก
แม่ สิงเจอเสือแล้วครับ สิงหลังเหลี่ยมครับเสือนั้นทำเสือมวยไทยแล้วครับเอาเสียบอีกทีนึงเอา
โอ้แล้วเอฟเอกรุ๊ปนี่มวยเข่าซะด้วยครับวันนี้เข่าเจอเข่าแล้วครับ
เอาหนามยอกเอาหนามบ่งเลยมีหมัดเสริมเอาแล้วครับมีเสียบใส่มีสะดุ้งแล้วครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์
เอาละครับหนามยอกหนามบ่งครับมาแล้วครับหนามใครจะแหลมกว่ากันครับ ต่างคนต่างตีต่างคนต่างโดนครับ
โอ้โหอร่อยอร่อยครับแบบนี้ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย เอาครับ มันก้องโลกอยู่แล้วครับมวยไทยอยู่ที่การปรุงแต่งจิรนัยครับ ทำยังไงให้เป็นกีฬาขนาดแท้ไม่บิดไม่อยู่ครับบิดไม่ไปปล่อยมือปล่อยมือเป่าตุ๊กบอกปล่อยมือ
โอ้เอายังไงครับแม่ยิ่งต่อยยิ่งแรงขึ้นมาครับเลียมกริฟฟินครับตอนนี้ครับ ดันตีดันแทงแล้ว
โอ้ย โอ้ยวันนี้น่าจะเจอโจทย์หนักแล้วครับเพชรอดิศักดิ์เอา
เอาเจอหมัดครับโอ้โห
งองแงงงองแงงเหมือนยุงเมายาแล้วครับเจอหมัดเข้าไป มีอาการแกว่งเล็กน้อยถึงปานกลาง ถ้าเป็นพยากรณ์อากาศเล็กน้อยถึงปานกลางครับคลื่นลมพายุมาแล้ว
มาแล้วครับเริ่มมาเล่นเพลงสองแล้วครับเลียมกริฟฟินครับ โอ้ตอนนี้ครับอยู่ในมรสุมแล้วครับช่วงต้นหน้าฝนซะด้วยครับเพชรอดิศักดิ์
พยากรณ์อากาศช่องแปดมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาขวาให้อยู่นะครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ ขวาไม่อยู่โดนศอกแบบนี้โดนศอกอย่างนี้เอาแก้ลำครับมวยเข่าตีด้วยศอก
เอายุบไม่ยุบครับโดนเข้าไปครับเพชรอดิศักดิ์ โอ้เจอศอกเข้าไปหลายศอกครับมึนไม่มึนครับ
แม่
มึนไม่มึน
ริมฝีปากเขียวเป็นแบงค์ยี่สิบแล้วเพชรอดิศักดิ์เอาแล้วครับโอ้โห แม่อร่อยครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โอ้โหมันจริงๆครับยกสองครับ ผลัดกันลุกผลัดกันโดนผลัดกันทำเลยครับ เพชรอดิศักดิ์ในโดนอาวุธของเรียมกริฟฟินเข้าไปก็งนเงนงนเงนครับในขณะที่ทางด้านของเรียมกริฟฟินโดนของเพชรอดิศักดิ์เข้าไปก็มีอาการเหมือนกันครับ
อ่ะดูมุมสวยๆเขาช่องแปดครับเสียบต้นๆแม่เสียบจักจักจักครับ เสียบแบบไร้กำปั้นครับ นี่ครับตีแหลมเหลือเกินครับทางด้านเข่าของเพชรอดิศักดิ์นี่จากระนองนะครับ ปากประตูภาคใต้อีกจังหวัดหนึ่งครับน้ำพุร้อนนี่ขึ้นชื่อครับ เสียบแบบไม่มีกำปั้นเดี๋ยวดูตอนเสียบแบบโดนกำปั้นครับเป็นยังไงครับ โอ้โหระทึกเลยครับคู่นี้ ดูตีครับตีแล้วตีโต้จิ้มหมัดดูครับแม่ นี่ครับเรียมเริ่มดื้อเริ่มจะเถียงนะครับ มีศอกสะบัดอีกต่างหากครับ แม่หลายหลายคนนี่ลุ้นกันบิดตัวหงิกตัวงอครับ ได้ลุ้นแล้วครับคู่นี้ สมราคาครับคุณมารุต
เอาละครับตามกันต่อยกสามครับ สามนาทีต่อไปนี้ครับจะมีผู้ชนะครับ
แม่ถ้าเป็นศิลปินเพลงก็หลายเวอร์ชั่นแล้วครับแบบนี้ อารมณ์จังหวะเริ่มจะรุนแรงขึ้นครับ โอ้โห นี่ครับขอบคุณบรรดาโปรโมเตอร์หัวหน้าคณะเลยครับ เราทำมวยไทยให้เป็นกีฬาเอาเตะไม่ผิดกติกาชกไปครับแม่นี่ครับชกไปนะครับกรรมการไม่แยกครับลูกเตะโดนกระจับนี่ไม่เป็นไร
พยายามจะงัดศอกนะครับโอ้โหเลียมกริฟฟินครับตอนนี้บรรเลงเพลงศอกแล้วครับโอ้โหฟันซ้ายฟันขวาดูครับ
โอ้นี่นี่ซ้อมแก้มวยเข่ามาเลยครับทางด้านของเรียมกิฟฟิน
ต่างคน โอ้โหบริเวณโหนกแก้มนี่เริ่มจะปริแล้วครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ครับเจอศอกเข้าไปมันเริ่มจะช้ำเริ่มจะบวมแล้วครับดันหน้าเข้าไปครับงัดศอกงัดศอกเอาว่ายังไงครับโอ้ยเพชรอดิศักดิ์ว่ายังไง
นั่น นั่น อ้าว อ้าวครับศอกมีหลายแบบครับตีตัดงัดทุ้งกระพุ้งกลับนะครับ มาแล้วครับเรียม เอฟ เอ กรุ๊ปไม่ใช่เข่าแล้ว แก้ด้วยการตีศอกแก้มวยเข่าครับแม่ถูกต้องชัดเจน
โอ้ใช้แรงเยอะจริงๆครับคู่นี้ เปิดเกมมานี่ตะลุมบอลเข้าหากันครับไม่มีใครยอมใครครับเลี่ยมเดินเข้าหา ดันติด ฟันอีกแล้วครับโอ้ฟันศอกมาแล้วโอ้ยหน้าแหงหน้าหงายครับ
โอ้โห พี่เลี้ยงทีมงาน เอฟ เอ Group บอก elbow elbow ครับ เจ้าบอส เอฟ เอ Group ก็มาเชียร์นะครับวันนี้ โอ้โหเดินชนอย่างเดียวครับเรียม
โอ
เรียมไม่ท้นแล้วเรียมไม่ทนแล้วครับงัดศอกเข้าไป
ย
ว่าทำท่าปากเพเยอแล้วครับทางด้านเพชรอดิศักดิ์ กรรมการบอกอย่าโหนเชือกอย่าโหนเชือก
เบ้าตาขวานี่บวมเป่งเลยครับเพชรอดิศักดิ์ครับเจอศอกของเลียมกริฟฟินเข้าไปงัดเองแล้วครับโอ้โหไปที่แผลเก่าครับ
โอ้ย นี่ครับ เข้าตำราเลยครับ เข่าแก้ด้วยศอก
เดินบี้เข้าไปครับเลียมกริฟฟินครับแม่แรงดีจริงๆครับไม่มีหมด
ยัง
ดูเพชรอดิศักดิ์ครับว่ายังไงครับแม่ศอกนี่หลบไม่ได้สักทีครับ
แม่ล็อกไม่แน่นนี่โดนนะครับสะบัดซ้ายสะบัดซ้ายเข้าไป ไม่ใช่สะบัดบ๊อบนะครับเป็นสะบัดศอกครับของเรียมกิฟฟิน จาก เอฟ เอ กรุ๊ปเดินอีก ไม่มีถอยหลังแล้วงัดอีกแล้วงัดอีกแล้ว โอ้ยฟันยับเลยครับ ดึงศอกกลับฮิรันบนแผ่นดินโอ้โหนี่ครับ นี่ครับถ้าไม่พัฒนาอาวุธมวยไทยย้ำอยู่กับที่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝรั่งเขาเรียนมานี่เขากล้าเล่นกล้าโชว์เลยนะครับ
โอ้ถึงกับยืนนิ่งเลยครับตอนนี้ครับเพชรอดิศักดิ์ครับ เจอลูกตื้อของเลียมกริฟฟินเข้าไป ว่ายังไงครับต่อไม่ต่อครับเลียมกริฟฟินครับต่อรอบไหม เอ้าเดินเข้ามา โอ้โห ยังไงครับเพชรอดิศักดิ์ตอนนี้ขาตายเลยครับ โอ้โหเจอลูกตื้อของเลียมกริฟฟินเข้าไป
อ่าครับยังเดินเหมือนเดิมยังเดินเหมือนเดิมครับ
แข้งขาอรทวยไปหมดครับ
เดินเพื่อชัยชนะครับ แต่จะสมประสงค์หรือเปล่าอยู่ที่กรรมการด้านล่างสามท่านครับให้คะแนน นี่ครับมั่นใจครับวิ่งเข้าหาพี่เลี้ยงเลยครับ แม่กอดกับเสียเรียมเลยครับ เอาละครับรอลุ้นครับนี่เจ้าเคนครับขึ้นไปให้น้ำทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทย
อ่ะดูภาพช้ากันเลยครับ พยายามเปิดเกมสู้กันเลยครับต้นยกครับเพชรอดิศักดิ์ครับ แต่จากนั้นครับ นี่ไปเตะโดนกระจับนะครับ ไม่ผิดกติกานะครับตามพรบมวยสองห้าสี่สองนะครับ
เป็นกฎกติกามวยไทยนะครับฝ่ายรับต้องตั้งรับให้ได้นะครับ ไปชะงักกันนิดนึงครับไม่เป็นไรครับว่ากันต่อนะครับใส่กันยับเลยครับ อือหือหักศอกครับ ล็อกไม่แน่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนประตูบ้านครับล็อกไม่แน่นก็ขโมยเข้าบ้านเลยครับฟันศอกเข้าไป ดึงศอกกลับแม่ไม่ถึงครับ อือหือกว่าจะถึงก็ลุยเข้าไปครับทางด้านของเรียม เอาครับพร้อมแล้วไปพบแมทธิวดินครับเชิญครับ
คู่นี้มาเต็มอีกแล้วนะครับผม คู่สี่จบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้าง Ladies and gentlemen, in fight number four this evening, and the winner is the blue corner, Liam Griffin from England takes the win here. Congratulations. A hard
Muay Thai Super Champ.